Plot hole หรือจุดสังเกตช่องโหว่ในเนื้อหาของภาพยนตร์ที่อาจจะเป็นความผิดพลาดของการนำเสนอ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผู้ชมหลายๆคน มักจะพบในงานภาพยนตร์ทุกแบบทุกแนวอยู่เสมอมาโดยตลอด และไม่มีท่าทีว่ามันจะหายไปจากโลกภาพยนตร์ได้เลยแม้แต่นิด ซึ่ง plot hole บางอย่างก็ผิดพลาดชัดเจน จนไม่สามารถหาเหตุผลเข้ามาช่วยเหลือได้ แต่บาง plot hole ก็ถือว่าสามารถหาเรื่องมาถกเถียง เพื่อพอจะอธิบายมันได้อยู่เหมือนกัน จนกลายเป็นประเด็นที่ผู้ชมหลายๆคน ชอบที่จะเอามาพูดคุยกันอยู่เสมอๆนั่นเอง นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดู เรื่องราวของ plot hole ในโลกภาพยนตร์ ซึ่ง part นี้ก็จะเป็น part ที่ 3 แล้ว ว่ามันจะมีพล็อตไหนจากภาพยนตร์เรื่องอะไรที่น่าสนใจบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ เมื่อ Decepticon ไม่แฮก eBay จาก Transformers ปี 2007 ในภาพยนตร์เรื่อง Transformers ที่เราจะได้พบกับเรื่องราวของตัวเอกอย่างแซมวิทวิกกี้ซึ่งจะได้พบกับกลุ่มออโตบอทเป็นครั้งแรก ผ่านการเจอกับบับเบิลบีก่อนที่ตัวละครอื่นๆจะตามมาสมทบในภายหลังนั้น หนึ่งในโครงเรื่องสำคัญก็คงจะเป็นการที่แซมดันไปลงขายแว่นตาใน eBay โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือชิ้นส่วนที่ Decepticon ตัวร้ายนั้นกำลังตามหาอยู่ เพราะแว่นนั้นมันดันมีแผนที่นำทางไปยังจุดที่มีออสปาร์คตั้งอยู่ แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องราวที่น่าสงสัยกว่านั้นก็คือในเวลาต่อมาจะมีหนึ่งใน Decepticon ได้ทำการแฮกเข้าไปในระบบของกองทัพสหรัฐ และของรัฐบาลได้แบบง่ายๆเพื่อสืบหาอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการออกมา มันจึงน่าตั้งคำถามแล้วว่าทำไม Decepticon นั้นถึงไม่เข้าไปแฮกการประมูลใน eBay และชิงแว่นมาตั้งแต่ตอนนั้น เพราะมันคงจะง่ายราวกับปอกกล้วยเข้าปากสำหรับพวกเขาแน่ๆและอาจจะไม่ต้องมาเสียเวลาไล่ล่าแซมที่มี Bumblebee และ Optimus Prime ช่วยเหลือจนพ่ายแพ้ไปในท้ายที่สุด
I need money to take out the girls what I need. Zero bids.
ทำไมไม่ทำลายชิ้นส่วนที่มีอยู่จาก Lara Croft Tomb Raider ปี 2001 ในภาพยนตร์เรื่อง Lara Croft Tomb Raider ที่ดัดแปลงมาจากวิดีโอเกม หนึ่งในเนื้อเรื่องสำคัญของภาพยนตร์ก็คงจะเป็นการที่ Lara Croft ต้องออกตามล่าชิ้นส่วนของวัตถุโบราณให้ได้ครบทุกชิ้น ก่อนที่กลุ่มตัวร้ายนั้นจะหามันเจอ ซึ่งชิ้นส่วนสามเหลี่ยมดังกล่าวจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน โดยส่วนแรกลาร่าจะสามารถไปเก็บมันมาได้จากกัมพูชาแล้ว ส่วนส่วนต่อไป เธอจะต้องเสี่ยงไปเอามันมาจากที่ไซบีเรียต่อ ซึ่งจะมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น ที่รู้วิธีใช้มัน และของชิ้นนี้ก็จะสามารถใช้ได้แค่ในรอบ 5,000 ปีเท่านั้น เป้าหมายของเธอจึงเป็นการเก็บมันให้ห่างจากพวกตัวร้ายให้มากที่สุด ก่อนที่พวกมันจะเอาไปทำแผนชั่วในภายหลังได้ แต่เมื่อมาลองคิดดูดีๆ จริง ๆ แล้วลาร่าจะสามารถจบเรื่องราวทุกอย่างได้ง่ายมากๆ อย่างการทำลายชิ้นส่วนไอเทมชิ้นดังกล่าวที่เธอมีลงไป เพราะมันจะทำให้กลุ่มตัวร้ายไม่สามารถใช้ของพวกนี้ได้ทันที แถมสิ่งที่ง่ายกว่านั้นก็คือหากเธออยู่เฉยๆ มันก็ไม่มีวันที่จะมีใครหาไอเทมเจอ และปัญหาหลายๆอย่างก็จะไม่ตามมาอย่างแน่นอน ไม่เข้าใจภาษานี้ได้ยังไง จาก Star Wars Episode 1 The Phantom Menace ปี 1999 ในภาพยนตร์เรื่อง Star Wars Episode 1 The Phantom Menace ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคแรกของการกลับมาเล่าไตรภาค prequel หนึ่งในเรื่องราวที่ทำให้ใครหลายๆคนนั้นอึ้งมากที่สุด ก็คงจะเป็นการเผยออกมาว่า C-3PO ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยอนาคิน สกายวอล์กเกอร์ที่เอา droid ตัวนี้มาประกอบไปมา ก่อนที่มันจะมีบทบาทต่อไปอีกยาวๆในอนาคต ในฐานะตัวละครหลักของเรื่อง และสำหรับ droid ตัวนี้นั้น คุณสมบัติของการเป็น droid ทูตของมันก็คงจะเป็นการสื่อสารที่รองรับภาษาได้มากกว่า 8 ล้านรูปแบบทั่วจักรวาลเพราะขนาดภาษาซิธที่เป็นภาษาลึกลับ ซึ่งถูกห้ามใช้ไปนานแล้ว C-3PO ก็ยังสามารถพูดและแปลออกมาได้เลย แม้ว่าจะต้องมีการเข้ารหัสจนทำให้ความทรงจำของเขาหายไปก็ตาม แถมในภาพยนตร์ภาคนี้มันก็จะยังบอกออกมาแบบชัดเจนอีกด้วยว่า C-3PO ได้ถูกสร้างบนทาทูอีนที่เป็นดาวบ้านเกิดของอนาคิน แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือทำไม C-3PO ถึงไม่สามารถที่จะพูดภาษาจาว่าได้ทั้งที่จาว่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในประชากรของดาวดวงนี้ที่มีจำนวนเยอะพอสมควร โดยมันจะแสดงออกมาให้เราได้เห็นในภาคต่อๆไปเองว่า C-3PO จะไม่สามารถพูดภาษานี้ได้ และมันก็จะยังคงเป็นสิ่งที่แฟนๆ Star Wars ต้องสงสัยไปอีกยาวๆแน่นอน
Sell me?
Bye.
Oh my.
จำนวนสมาชิกจาก Fight Club ปี 1999 ในภาพยนตร์เรื่อง Fight Club ที่ว่าด้วยเรื่องราวของสองหนุ่ม ซึ่งตัดสินใจก่อตั้งกลุ่มชกมวยใต้ดินขึ้นมาสำหรับการใช้ระบายอารมณ์ในเวลาว่าง ก่อนที่จะลามไปจนถึงการวางแผนก่อกบฏในสังคม หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของภาพยนตร์ ที่ผู้ชมจะไม่มีวันลืมลงไปอย่างแน่นอน ก็คงจะเป็นกฎของ Fight Club ที่ตัวละครไทเลอร์เดอร์เดนอธิบายออกมา เพราะกฎ2ข้อแรกอย่างการห้ามพูดถึงเรื่อง Fight Club ให้คนอื่นฟัง ที่ถูกระบุเอาไว้เป๊ะเหมือนกันเลยนั้น ก็จะถือว่าเป็นกฎเหล็กที่สมาชิกทุกคนที่ได้ยินต้องยึดถือเป็นอย่างมากแม้ว่ามันจะดูตลกสุดๆก็ตาม แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือเมื่อภาพยนตร์ดำเนินเรื่องไปเรื่อยๆมากเท่าไหร่ สมาชิกใน Fight Club ก็เริ่มที่จะมีเพิ่มมากขึ้นตามไปเท่านั้น จากหลัก10ไปถึงหลัก20และมากขึ้นเรื่อยๆ มันจึงน่าแปลกใจว่าทำไมคนในกลุ่มถึงไม่ได้จริงจังกับการยึดถือในกฎ2ข้อนี้สักเท่าไหร่เลย ซึ่งพวกเขานั้นก็มีการแอบบอกต่อเรื่องการมีอยู่ของกลุ่มนี้ไปเรื่อยๆจนไม่มีที่สิ้นสุดก่อนที่กลุ่มนั้นจะกระจายไปตามหัวเมืองใหญ่ในอเมริกาเรื่อยๆแบบไม่น่าเชื่อ นี่จึงถือว่าเป็นหนึ่งในจุดน่าสงสัยของภาพยนตร์ที่อาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วกฎมันมีไว้แหกตั้งแต่ต้นและผู้ชมเราเองนี่แหละที่ดันไปเชื่อไทเลอร์เดอร์เดนมากเกินไป
The first rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club.
ทำไมถึงอ่านหนังสือไม่ได้จาก Beauty and the Beast ปี 1991 สำหรับแอนิเมชันอย่าง Beauty and the Beast นี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ฉบับที่กลมกล่อมมากที่สุดในหมวดหมู่แอนิเมชันเจ้าหญิงของดิสนีย์จากการนำเสนอเรื่องราวของนางเอกสาวอย่างเบลที่ต้องเข้าไปใช้ชีวิตกับเจ้าชายอดัมซึ่งถูกสาปให้กลายเป็นอสูรร้ายตัวใหญ่ก่อนที่ทั้งสองจะค่อยๆเรียนรู้และใช้ชีวิตด้วยกันเพื่อหาทางให้อสูรกลับมาเป็นเจ้าชายและครองรักไปกับเบลตลอดกาลให้ได้โดยหนึ่งในฉากที่น่าสนใจ ก็คงจะหนีไม่พ้นช่วงที่เบลต้องทำการสอนหนังสือให้กับอสูรเพื่อที่จะได้ทำให้เขานั้นอ่านออกเขียนได้เหมือนกับคนทั่วไป และโมเมนต์นี้ก็ดูจะเป็นอะไรที่น่ารักสำหรับตัวละครและผู้ชมไม่น้อยเลย แต่ความน่าแปลกใจก็คงจะเป็นการที่ทำให้อสูรซึ่งจริงๆแล้วเป็นเจ้าชายอดัมนั้นต้องมาเรียนอ่านหนังสือทั้งๆที่จริงๆแล้วเจ้าชายน่าจะได้รับการสั่งสอนเกี่ยวกับเรื่องราวพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก เนื่องจากเขาอยู่ในราชวงศ์ที่ใหญ่โตมาก่อน ก่อนที่จะกลายเป็นอสูรด้วยซ้ำซึ่งเหตุผลที่แฟนๆนำมาสนับสนุนช่วย ก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าการถูกสาปให้เป็นอสูรจะทำให้ความสามารถบางอย่างของเขาถดถอยไป และการอ่านหนังสือก็อาจจะเป็นความสามารถดังกล่าวไปเสียอย่างนั้น
I can't.
You mean you never learned?
I learned a little.
การขับเฮลิคอปเตอร์จาก World War Z ปี 2013 สำหรับภาพยนตร์อย่าง World War Z นี่ก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่มีการตีความซอมบี้ในรูปแบบใหม่ออกมาได้อย่างน่าสนใจ กับซอมบี้ที่จะออกล่าเป็นฝูงด้วยความเร็ว และพละกำลังกายที่สูงมากๆจนมนุษย์แทบจะหมดโอกาสในการต่อต้านพวกมันเลย โดยในเรื่องราวการเดินทางของตัวเอกในหลายๆเมือง เราจึงได้เห็นฉากอันตรายอันตรายของซอมบี้พวกนี้ปรากฏออกมาเยอะมากๆ แต่หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจก็คือในฉากที่เมืองเยรูซาเล็มซึ่งเป็นช่วงก่อนที่เฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งจะโดนซอมบี้ดึงลงไปนั้น เราจะเห็นได้เลยว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์หลายลำบินอยู่รอบๆเมืองก่อนแล้ว แถมยังมีสถานการณ์ที่ซอมบี้พากันต่อตัวปีนข้ามกำแพงขนาดใหญ่ไปได้แบบง่ายๆ เนื่องจากพวกมันนั้นคลั่งจนเหยียบกันขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งในสถานการณ์นี้ทางคนขับเฮลิคอปเตอร์ก็น่าจะเห็นแล้วว่าหากพวกเขาบินไปในระยะที่ต่ำมากเกินไป ซอมบี้ก็อาจจะมีโอกาสในการต่อตัวมาคว้าพวกเขาลงไปข้างล่างด้วยแน่ๆสำรายถ้าขนาดซอมบี้จะก่อตัวข้ามกำแพงได้แบบนี้ มันก็คงไม่ยากเลยที่พวกมันจะต่อตัวไปยังจุดที่สูงกว่า แต่เฮลิคอปเตอร์ในฉากดังกล่าวก็ยังตัดสินใจที่จะบินต่ำลงไปอยู่ดี ก่อนที่จะถูกลากลงไปข้างล่างจริงๆ และแม้มันจะเป็นโมเมนต์สุดพีคในภาพยนตร์ แต่มันก็น่าจะขัดใจผู้ชมบางกลุ่มไม่น้อยเลย แคปซูล autodoc สำรองจาก Passengers ปี 2016 สำหรับ Passengers นี่ก็คงจะถือว่าเป็นผลงานไซไฟอีกเรื่องที่ดูเศร้าไม่น้อยเลย กับการเล่าเรื่องราวของตัวเอกอย่างจิม ซึ่งดันหลุดออกมาจากแคปซูล autodoc ในยานอวกาศที่จะพาเขาเดินทางไปยังดาวดวงอื่นก่อนกำหนด ส่งผลให้เขาต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว และต้องตัดสินใจทำเรื่องแย่ๆ อย่างการแอบปล่อยสาวสวยอย่างออโรราออกมาก่อนกำหนด เพื่อใช้ชีวิตด้วยกันกับเขา ซึ่งตลอดระยะเวลาในภาพยนตร์ เราก็จะเห็นได้แบบชัดเจนเลยว่ายานอวกาศจะใหญ่และมีข้าวของที่ถูกเตรียมเอาไว้สำหรับมนุษย์หลายพันคนในปริมาณที่เยอะมากๆ และก็แน่นอนว่าการเดินทางข้ามอวกาศแบบนี้ ข้าวของและอะไหล่สำรองของทุกๆอย่างก็จะต้องถูกเตรียมการเอาไว้อยู่แล้ว เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในการเดินทาง ซึ่งภาพยนตร์ก็ได้บอกออกมาด้วย ว่าทางยานจะมีการเตรียมของสำรองเอาไว้เสมอๆในกรณีฉุกเฉิน แต่สิ่งที่ผิดพลาดที่สุดก็คือพวกเขาดันไม่เตรียมแคปซูล autodoc สำรองเอาไว้ในยานเลยแม้แต่อันเดียว และมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากๆในการเดินทางแบบนี้ เพราะถ้าหากมีแคปซูล autodoc สำรองเอาไว้ให้คนที่หลุดตื่นออกมากลับไปนอนอีกครั้ง บางทีจิมและออโรราอาจจะไม่ต้องเจอชะตากรรมที่ยากลำบากแบบในภาพยนตร์ก็เป็นได้
Good morning, James. How are you feeling?
Wait, what?
It's perfectly normal to feel confused.
เมื่อมนุษย์สับสนในตอนที่เอเลี่ยนบุกจาก Independence Day ปี 1996 ในภาพยนตร์เรื่อง Independence Day ที่ถือว่าเป็นงานแนวเอเลี่ยนบุกโลกของผู้กำกับโรแลนด์ เอมเมอริชที่เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในยุค 90 แล้ว จากการสร้างสถานการณ์และตัวอย่างการโปรโมทที่ยอดเยี่ยม จนทำให้ผู้ชมอินไปกับเรื่องราวของมันได้ไม่ยากนัก แถมภาพยนตร์ก็ยังมีฉากน่าจดจำหลายๆอย่างปรากฏออกมาเยอะมากๆอีกด้วย แต่หนึ่งในฉากที่ทำให้หลายๆคนต้องเกาหัวมากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นตอนที่กองทัพกำลังบรรยายสรุปอาสาสมัครเกี่ยวกับการโจมตียานแม่เอเลี่ยนที่กำลังจะเกิดขึ้นในเรื่อง โดยหลายๆคนในฉากดังกล่าวก็ดันมองไปที่ตัวละครอย่างรัสเซลแคสที่รับบทโดยแรนดี้เควดและทำเหมือนว่าเขานั้นเสียสติไปแล้ว หลังจากที่ตัวรัสเซลบอกออกมาว่าเขาเคยถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไปมาก่อน ซึ่งตัวละครหลายๆตัวก็คงจะหลงลืมไปว่าในตอนนี้โลกนั้นกำลังถูกเอเลี่ยนรุกรานอยู่ และการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตดังกล่าว ที่ถือว่าเป็นเรื่องราวสมคบคิดมาตลอด ก็เป็นจริงตรงหน้าพวกเขาแล้ว มันจึงย้อนแย้งมากๆที่หลายๆคนในเรื่องจะคิดสงสัยในตัวรัสเซลแบบนี้ทั้งๆที่ตัวรัสเซลก็ไม่ได้ทำผิดอะไรเลยด้วยซ้ำ
Ever since I was kidnapped by aliens 10 years ago, I've been dying for some payback, and I.
อุโมงค์กักขังเหล่าตำรวจจาก The Dark Knight Rises ปี 2012 หากโจ๊กเกอร์คือตัวร้ายที่ทำให้แบทแมนในฉบับของคริสโตเฟอร์โนแลนต้องปวดหัวกับการดวลเกมที่มีแต่การวางแผนแบบจิตวิทยามากที่สุด เบนจาก The Dark Knight Rises ก็คงจะเป็นตัวร้ายที่เชี่ยวชาญในการก่อการร้ายแบบขั้นสุด ซึ่งทำให้มหานครกอตแทมรวมไปถึงแบทแมนแทบจะเป็นอัมพาตจนไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลย โดยหนึ่งในแผนการที่ชาญฉลาดที่สุดของวายร้ายคนนี้ ก็คงจะเป็นการวางแผนล่อให้จิมกอร์ดอนโกรธขึ้นหน้าจนส่งตำรวจทั้งเมืองลงไปในอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อหวังจะล่าเบนมาให้ได้ แต่สุดท้ายพวกเขาก็กลับพลาดท่าโดนระเบิดปากทางเข้าอุโมงค์จนทำให้ตำรวจแทบทั้งหมดต้องติดอยู่ในนั้นนานถึง 5 เดือน ส่วนแบทแมนที่พลาดท่าพ่ายแพ้ไปแล้วนั้น ก็ยังถูกส่งไปขังคุกนรกในดินแดนอันห่างไกลอีกด้วยทว่าความน่าแปลกใจนอกจากแผนการที่กอร์ดอนยอมแลกด้วยการส่งตำรวจทั้งหมดลงไปแบบไม่คิดแล้วนั้น ก็คงจะเป็นช่วงเวลาหลังจาก 5 เดือนที่เหล่าตำรวจได้รับการช่วยเหลือออกมาแล้ว เพราะมันน่าสงสัยมากๆว่าทำไมเสื้อผ้าและหน้าตาของพวกเขากลับไม่เหมือนคนที่ติดอยู่ในอุโมงค์มานานขนาดนั้นเลย ทั้งเสื้อผ้าที่สะอาด หนวดที่เกลี้ยงเกลาทรงผมที่ดูดี ซึ่งมันถือว่าขัดแย้งกับความเป็นอยู่ที่ทุกคนนั้นต้องพบเจอแบบสุดๆ หากไม่นับเรื่องเสบียง ที่ตำรวจเหล่านั้นได้รับเสบียงของใช้ที่จำเป็นจากตำรวจที่อยู่ด้านนอกอยู่แล้ว ซึ่งไม่ว่าเสบียงและของที่ถูกส่งเข้าไปให้ใช้ มันจะเพียบพร้อมแค่ไหน แต่มันก็ไม่น่าจะทำให้ตำรวจเหล่านั้น มีสภาพที่โอเคแบบที่เราได้เห็นแน่นอน แถมนอกจากนั้นมันก็ยังมีสิ่งที่น่าสงสัยอีกอย่าง ก็คือทำไมเบนถึงปล่อยให้เหล่าตำรวจอยู่รอดได้นานขนาดนั้น โดยไม่ทำอะไร จนเหล่าตำรวจและแบทแมนสามารถพลิกเกมกลับมาชนะในสงครามตอนท้ายได้
Hey, no offense, but you got something bigger than that belt.
ต้านแรงดึงจากอวกาศได้ยังไงจากเอเลียนส์ปี 1986 ในภาพยนตร์เอเลียนส์ซึ่งเป็นภาคที่ 2 ที่กำกับโดยเจมส์ คาเมรอนหนึ่งในไฮไลท์เด็ดของภาพยนตร์ก็คงจะหนีไม่พ้นฉากการต่อสู้กันระหว่างนางเอกสาวอย่างเอเลนริปลีย์และควีนเอเลียนที่ทั้งสองต้องมาสู้กันในยานอวกาศขนาดใหญ่แบบไม่มีทางเลือกหลังจากที่ริปลีย์ตัดสินใจระเบิดรังเอเลี่ยนที่ดาวเคราะห์ของพวกมันไปแล้วซึ่งวิธีกำราบควีนเอเลียนที่แข็งแกร่งกว่าซีโนมอร์ฟแบบธรรมดาหลายเท่าตัวของริปลีย์ก็จะไม่ได้มาจากการใช้หุ่นยนต์ขนย้ายสิ่งของหรือวิธีการต่อสู้แบบอื่นแต่อย่างใดแต่มันจะมาจากแผนการเดิมในภาพยนตร์ภาคแรกอย่างการที่เธอนั้นได้ล่อให้ตัวเอเลี่ยนถูกดูดออกไปในอวกาศหลังจากเปิดประตู airlock แต่ปัญหาครั้งใหญ่ก็คือรอบนี้ตัวควีนเอเลี่ยนก็ดันสามารถเข้ามาจับขาของริปลีย์เอาไว้ได้ทันก่อนที่เธอจะต้องหาทางสลัดมันออกไปจากยานให้ได้โดยความน่าสงสัยก็คือตัวริปลีย์นั้นดันใช้เพียงแค่แขนของเธอจับกับบันไดเอาไว้และสามารถต้านทานแรงดูดจากอวกาศได้แบบไม่น่าเชื่อสุดๆต่างจากควีนเอเลี่ยนที่มีแรงเยอะกว่าเธอแบบหลายเท่าแต่ดันไม่สามารถเกาะริปลีย์เอาไว้ได้ซะอย่างนั้นซึ่งในฉากนี้มันก็น่าจะเป็นสถานการณ์ที่ภาพยนตร์ตั้งใจจะปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามอารมณ์มากกว่าที่จะมาซีเรียสเรื่องกฎฟิสิกส์แม้ว่ามันจะดูย้อนแย้งสำหรับผู้ชมหลายๆคนก็ตาม โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของ plot hole ในโลกภาพยนตร์ที่นี่จะถือว่าเป็นส่วนน้อยจากเรื่องราว plot hole อีกเป็นจำนวนมากที่เคยปรากฏออกมาก่อนแล้วและแม้ว่ามันจะเป็นความผิดพลาดที่สังเกตเห็นได้ง่ายๆแต่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของภาพยนตร์หลายๆเรื่องอยู่แล้วเนื่องจากมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ทีมงานจะมีช่องโหว่ในการนำเสนอปรากฏออกมาบ้างเพราะทุกคนก็ล้วนเป็นมนุษย์ที่สามารถผิดพลาดได้เหมือนกันแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงมี plot hole พล็อตไหนจากภาพยนตร์เรื่องไรนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ